สวัสดีครับ ผมอมรทองเมืองหลวง ช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ วิธีการทำงานเราลุยกันทุกสภาพอากาศ และต้องแข่งกับเวลา ดังนั้นอุปกรณ์ที่ผมให้ความสำคัญนอกจากกล้องกับเลนส์ก็คือ Memory Card ครับ ยิ่งการ์ดที่มีความจุมาก หรือมีคุณสมบัติการอ่านและเขียนด้วยความรวดเร็ว แน่นอนสิ่งนี้ตอบโจทย์การทำงานผมครับ พามารู้จัก Memory Card Sony CFexpress 4.0 Type A G Series รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ที่ออกแบบมาเพื่อทุกคนไม่ว่าจะสาย Cinema Line ช่างภาพมืออาชีพและ creator มีทั้งขนาด 1920 GB และ 960 GB Memory Card ตัวนี้สามารถอ่านข้อมูลได้เร็วสูงสุด 1,800 เมกและเขียนได้ถึง 1,700 เมกถ่ายวิดีโอเสถียรรองรับมาตรฐาน VPG 400 เขียนข้อมูลต่อเนื่องขั้นต่ำ 400 เมกส่วนเรื่องความทนทานขึ้นชื่อว่า Sony ทับเขาจะหล่อเป็นชิ้นเดียวไร้รอยต่อครับ กันน้ำกันกระแทกและกันฝุ่นระดับ IP57 และมีซอฟต์แวร์กู้คืนไฟล์ Memory Card File Rescue ด้วยนะครับ ผมจะใช้งานคู่กับการ์ด Reader MRW-G3 ครับ เป็นการ์ด reader ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันที่ออกมาพร้อมกัน สามารถถ่ายโอนข้อมูล interface USB 40 กิกครับทำให้เราทำงานสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถใช้งานได้กับเครื่อง PC โทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตได้ครับ และนี่คือ Sony CFexpress 4.0 Type A G Series รุ่นใหม่ล่าสุดครับ และเดี๋ยวอนาคตมีอะไรเจ๋งๆไม่ว่าจะเรื่องอุปกรณ์หรือเทคนิคความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพกีฬา ผมจะมาบอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนเพื่อการพัฒนาการถ่ายภาพข่าวกีฬาไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ